รัศมีนะครับของการเป็นตัวแทนเจเก้นคล็อปนะครับรัศมีของการเป็นกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่นะครับโอ้โหต้องบอกว่ามันเจิดจรัสสุดๆนะครับสำหรับทางซาบีอลอนโซ่นาทีนี้นะครับถามคนทั้งโลกครับว่าใครที่จะเหมาะรับหน้าที่ต่อจากเจเก้นคล็อปนะครับในการคุมลิเวอร์พูลคงจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าซาบีอลอนโซ่ครับเมื่อวานนี้นะครับสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการฟุตบอลเยอรมันได้อีกแล้วนะครับด้วยการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับไม่แพ้ใครทุกรายการ 33 นัดติดต่อกันเป็นทีมแรกของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ทำได้ครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดไบอารีนาต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไมนซ์ 05นะครับซึ่งเป็นศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับการจัดทัพนะครับของทางซาบีอลอนโซ่นะครับก็จะมีผู้รักษาประตูนะครับอย่างฮาราเดกกี้เกมรับครับมีทางคอสโซนูนะครับโจนาธานทาแทปโซบาส่วนวิงแบ็กด้านขวาครับเป็นฟริมปงด้านซ้ายเป็นอเล็กกิลมาโดครับวิงแบ็กสองข้างในฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับมิดฟิลด์ด้านกลางครับก็มีโรเบิร์ตเอนดริชนะครับจับคู่กับกรานิตชาก้าเกมรุก3คนนะครับมีโยนัสฮอปแมนฟอเรนเวิร์ดและหน้าเป้าเป็นอาร์มีนแอดลี่ครับ และในเกมนี้นะครับเปิดฉากมาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับในนาทีที่3นะครับกรานิตชาก้ายิงด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ฉลองท่าดีใจแบบเหมือนปวดขาด้วยนะครับก็เป็นท่าน่ารักน่ารักนะครับลองหาคลิปเข้าไปดูกันนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับทีมอย่างไมนซ์ 05ก็ไม่ยอมนะครับมาตามตีเสมอได้นะครับในนาทีที่8และในช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่68นะครับโรเบิร์ตเอนดริชครับมิดฟิลด์คู่กลางของทางกรานิตชาก้าก็มายิงประตูนะครับให้ทีมคว้าชัยชนะในเกมนี้ด้วยการเอาชนะทางไมนซ์ 05ไป2-1ครับเก็บ3แต้มได้สำเร็จแล้วครับ นี่นะครับดูท่าดีใจที่ผมบอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับยิงด้วยซ้ายนะครับของกรานิตชาก้าแล้วท่าดีใจครับเขายิงเหมือนแบบว่าทำท่าเหมือนเจ็บขานะครับเหมือนแบบเส้นมันตึงนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจังหวะนี้มันเส้นตึงจริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับทางกรานิตชาก้าหรือเป็นมุกในการดีใจของเขานะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประตูสุดสวยเลยที่เขายิงได้นะครับหลังจากการเก็บ3แต้มได้ในเกมนัดนี้นะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในบุนเดสลีกาเยอรมันครับถึงนาทีนี้ต้องบอกว่าโอกาสในการคว้าแชมป์มีสูงมากแล้วนะครับเพราะว่าแต้มของพวกเขาเรียลไทม์ครับมีแต้มนำหน้าทีมรองจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกอยู่11แต้มด้วยกันนะครับ และหลังจากชัยชนะในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับลูกทีมของซาบีอลอนโซ่ครับลงเล่นในฤดูกาลนี้ไป33นัดนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใคร33เกมติดต่อกันครับด้วยการแบ่งเป็นการชนะคู่แข่ง29นัดเสมอไป4ครับผลงานสุดยอดมากๆแล้วส่งผลให้ตอนนี้นะครับซาบีอลอนโซ่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลเยอรมันนะครับด้วยการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับไม่แพ้ใครทุกรายการ33นัดติดต่อกันซึ่งทำลายสถิติเดิมของทางบาเยิร์นมิวนิคครับในยุคของฮันซี่ฟลิกที่เคยทำได้32เกมและนี่คือสถิติใหม่ของทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับไม่แพ้ใคร33เกมติดต่อกันแล้วสถิตินี้นะครับยังคงบวกต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีทีท่าเลยนะครับว่าซาบีอลอนโซ่แล้วก็ลูกทีมนะครับจะแพ้ให้กับใครเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับของทางซาบีอลอนโซ่แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับฤดูกาลนี้ยังมีโอกาสในการลุ้น 3 แชมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนี่ผมเชื่อมั่นว่ายังไงก็เลเวอร์คูเซ่นน่าจะได้แชมป์แน่ๆนะครับส่วนฟุตบอลยูโรปาลีกครับก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะมีลิเวอร์พูลนะครับที่ดูแล้วน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับและนอกจากนี้นะครับเกมเดฟเบโพคาวเยอรมันนะครับพวกเขาก็ผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลได้ด้วยครับมีโอกาสในการลุ้น 3 แชมป์ฤดูกาลนี้เลยครับ ซึ่งแน่นอนครับด้วยผลงานที่สุดยอดแบบนี้นะครับหากถามแฟนบอลทั่วโลกครับโดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลครับว่าจะหาใครสักคนหนึ่งมาแทนที่ของเจเกนคล็อปมาสืบตำแหน่งต่อจากเจเกนคล็อปในการเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลครับทั้งโลกครับก็คงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าก็คงจะต้องเป็นซาบีอลอนโซ่คนนี้แหละครับดูแล้วรัศมีดูจากบุคลิกดูจากคาแรคเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเหมาะมากๆครับที่จะมารับงานต่อจากเจเกนคล็อปแต่หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวจะเลือกย้ายมาคุมทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีอีกหนึ่งทีมที่ก็อยากได้ตัวเข้าไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในยุคของทางซาบีอลอนโซและคิดว่าเขาเหมาะสมที่สุดหรือเปล่านะครับในการมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจเกนคล็อปคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ Suzuki จัดแคมเปญพิเศษต้อนรับปีมังกรครับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุดนะครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้นะครับขับฟรีไปเลย 90 วันพร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทครับหรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษแบบผ่อนสบายๆก็ได้เหมือนกันนะครับสนใจรับดีลสุดคุ้มแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 7 เมษายนนี้เท่านั้นแหละครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ